สวัสดีค่ะ ที่นี่สถานปฏิบัติธรรมหลวงปู่เทพโลกอุดรทับลานตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดห้าเจ็ด หมู่หนึ่ง ตำบลบุพราม อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี วันนี้สถานปฏิบัติธรรมได้มีโอกาสดูแลช่วยเหลือท่านอาจารย์ที่มาจากจังหวัดขอนแก่น ท่านมีอาการหายใจไม่เต็มอิ่ม อ่อนเพลีย ปวดทั่วสารพางกาย ท่านมีอาการทุกข์ทรมานมาสิบกว่าปี ท่านได้ไปรักษาที่โรงพยาบาลของรัฐบาล รักษาแพทย์แผนจีน การฝังเข็ม ท่านทำมาทุกวิถีทางแล้ว แต่ว่าก็ยังมีอาการปวดทุกข์ทรมานอยู่ วันนี้ท่านได้มีโอกาสมาที่สถานปฏิบัติธรรมหลวงปู่เทพโลกอุดรทับลาน พวกเราได้ดูแลช่วยเหลือโดยการวิธีปรับธาตุกดจุดคลายเส้น แล้วให้ท่านอาจารย์ได้ทำสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติ จากการที่ให้ ท่านอาจารย์ได้ทำแล้วเนี่ยเพื่อเป็นวิทยาทาน ท่านอาจารย์จะแบ่งปันว่าเมื่อได้ทำแล้วอาการเป็นยังไงบ้างคะท่านอาจารย์เชิญค่ะ
ค่ะ จากที่ อาจารย์ได้แนะนำมานะคะก็ก็ทำตามที่อาจารย์แนะนำแล้วก็รักษาตามที่อาจารย์บอกเนี่ย
ค่ะ
อาการทั้งหมดก็ดีขึ้น ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ดีขึ้นเยอะมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นที่พอใจไหมคะท่านอาจารย์
ก็พอใจค่ะพอใจมาก
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าร่างกายสบายสบายมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คงเหลือแต่ที่ยังตึงเกิดการที่เรากดจุดไป
ก็ตึงตึง ใช่ค่ะยังยังตึง
ค่ะ ค่ะ
คือหมายถึงว่ายังเจ็บกล้ามเนื้ออยู่ที่ที่กดจุดนะคะรอยที่กดจุด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มาที่นี่มีค่าใช้จ่ายไหมคะท่านอาจารย์
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ค่ะ มีแต่ค่าเดินทาง
ค่ะค่ะก็ขอบคุณนะคะโมทนาสาธุให้หายไวๆค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ